อ่ะถ่ายรูปก่อนนะ อุ้ยตาย อยู่ข้างอยู่นี้เลยนะ อ๋อโอเค อ่ะช่วยกันถือแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเคขออนุญาตไมค์อมรินทร์เนาะ อ่ะ
อันนี้สัมภาษณ์ครั้งเดียวหมดเลย
อ่ะออฟมาถืออันหนึ่งเบลเบลอยู่ไหนเบลลูก เบลเบลนิพาดาลูกมาเร็วเบลมาถือไมค์อมรินทร์อันหนึ่ง อ่ะพวกสั้นๆจะได้ถืออ่ะเบลมาถืออันนี้ลูกแล้วส่งไมค์กันนะ โอเคอุ๋งอิงมาลูก เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไมค์กันนะครับส่งไมค์กันนะ อ่าศิลปินนักร้องนะคะที่มาร่วมงานก็มีส่วนที่จะแสดงด้วยนะครับดังนั้นนะครับทุกค่ายเลยนะฮะมายืนตรงนี้นะครับเป็นช่วงของการเก็บภาพนะครับ ออกสื่อข่าวทั้งสื่อหลักแล้วก็ในสื่อเพจด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งกันก่อนนะจ๊ะโอเคทุกคน ทุกคนจ๋า อ่าทุกคนจ๋ามองมองกล้องนะจ๊ะอ่ามองภาพนิ่งนะจ๊ะอันนี้เป็นภาพภาพนิ่งนะจ๊ะ Love you อ่าโอเค อ่ากล้องนะครับกล้องหลักนะครับกล้องหลักนะโอเคทุกคนออกครับทุกผู้ไม่เกี่ยวข้องออกครับ อ่าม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 า อะไรจ๊ะ ให้บอสโจถือไม้ไม้อันนี้เหรอ เอาไม้อมรินทร์เหรอเอาไม้อมรินทร์อยู่ไหน อ๋ออยู่ข้างหลังมาใครที่ถือไม้ขอส่งบอสโจข้างหน้าหน่อยครับไทยรัฐช่องเก้าอมรินทร์ครับ โอเคอ่าเบลเบลเบลเอาอุงอิงจากอุงอิงถือไม้อมรินทร์อีกอันหนึ่งดีกว่าอ่า ที่เป็นสำนักข่าวนะครับอ่ะ โอเคเบลเบลเบลเอาเมลมาให้อุงอิงถืออุงอิงถือสองไม้บอสโจบอสโจถือของช่องเก้าหน่อยจ้ะอยู่ข้างหลังส่งมาเลยครับบอสโจถือของไทยรัฐทีวีด้วยครับ อ่าอ่าโอเคไหมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดจัดจัดระเบียบให้โอเคอ่ะมีใครอยู่ข้างหลังแล้วถือไม้ไหมจ๊ะส่งไม้มานะครับทุกไม้จะได้อยู่จะได้อยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่างั้นเดี๋ยวเสียงไม่ได้นะครับโอเคไหมครับเอาถ่ายภาพนิ่งก่อนนะจ๊ะที่รัก
เอาโต๊ะจีนมาหนึ่งชุดครับโต๊ะจีนหนึ่งชุด
โอเคขอกล้องพี่ท็อปหน่อยนะครับ อ่าเรียนเชิญศิลปินทุกคนนะฮะด้านหลังเลยนะฮะเป็นสัมภาษณ์ไมค์รวมหมู่ วัดศิวดลไปไหนจ๊ะ และศิลปินทุกค่ายเลยนะจ๊ะ อ่าใครรู้ว่าเป็นนักร้องกรุณารวมตัวด่วนที่ Black Dog ตอนนี้นะฮะมาข้างหลังเลยฮะออกกล้องออกกล้อง ทีมนักแสดงนะฮะ
ตัวนี้เลยครับโต๊ะพี่สิงห์ โต๊ะจีนมานะครับ สำหรับแขกคนไหนที่นะครับต้องการที่จะรับประทานอาหารนะครับตอนนี้ ฮะ
โอเคนะครับ อ่าพร้อมแล้วนะครับ
เอาไปแล้วเรียบร้อย
อ่าอายถือหน่อยลูกเออโอเคถือไว้อันหนึ่ง โอเคนะครับอ่าพร้อมนะครับกล้อง speed ทุกทุกสื่อนะครับ พี่ท็อปจะเงียบเสียงจากไมค์หลักแล้วนะฮะโอเคครับห้า สี่ สาม สอง speed ครับ
ครับ
ครับ บอสโจพูดถึงวันนี้หน่อยครับ
บอสโจครับวันนี้มาร่วมงานบวงสรวงรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ
โต๊ะจีนให้หลวงพ่ออีกหนึ่งชุดนะครับ
กรุณาอย่าใช้เสียงครับตอนนี้ห้ามพูดเสียงออกลำโพงนะครับเพราะว่าเสียงมันเข้าไมค์ สื่อทั้งหมดครับขอเงียบก่อนครับ
เดี๋ยวนะครับ
ขอใหม่อีกทีนะครับ take สองครับห้าสี่สามสองครับกล้องไปครับช่องครับ
ครับบอสครับวันนี้รู้สึกยังไง มาร่วมงานบวงสรวง
เบาๆครับเบาๆครับเบาๆเข้ากล้อง
ดีใจครับแล้วก็ตื้นตันใจครับแล้วก็ขอบคุณ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเข้ากล้อง
เจ้าของค่ายเพลง ทุกค่ายแล้วก็ ศิลปินทุกคนที่มาร่วมเกียรติ กับงานบวงสรวงกับภาพยนตร์ของค่ายออกแล้วก็ยูทูบเบอร์ ทุกคนครับเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาวันนี้เยอะแล้วก็ไม่ได้มาอีกติดงานอีกเยอะนะครับวันนี้ดีใจครับปลื้มใจครับ
คาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ผมได้ทำในสิ่งที่ผม ครั้งหนึ่งได้คิดไว้ว่า อยากสร้างหนัง อยากเฮ็ดหนังครับ ถามว่าคาดหวังอะไรมากไหมทุกการทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการคาดหวังนะครับแต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่นะกับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับแฟนๆนะครับที่จะร่วมกันสนับสนุนกับ ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาที่ผมนะครับมีเจตนาที่จะ เผยแพร่หรือมาตีแผ่นั่นก็คือศิลปะวัฒนธรรมอีสานที่ว่าหมอลำครับแล้วก็ไม่จำกัดเฉพาะหมอลำเป็นศิลปินนะครับทั่วไปของภาคอีสานนะครับ ทุกๆแผนกทุกๆสาขานะครับก่อนที่ทำการแสดงก็ย่อมมีครูมีบามีอาจารย์นะครับ
คำว่าคายอ้อ ภาษาคนคนภาคคนภาคกลางยังไม่เข้าใจคำว่าคายอ้ออธิบายได้ไหม
คำว่าคายอ้อนะครับในบทนิยามนี้นะครับก็คือ ครูบาอาจารย์นะครับ หรือ สิ่งของเซ่นไหว้เทพยดาหรือครูบาอาจารย์ที่หลายๆคนนะครับ ศิลปินศิลปะนะครับ ก่อนจะทำการแสดงก็ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์หรือนะครับมีคายอ้อกันแทบทุกสาขาของศิลปิน นะครับเป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ลี้ลับ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่ศรัทธาของศิลปินครับ
เป็นความเชื่อของเรา
เป็นความเชื่อของเราเหล่าศิลปิน ยกตัวอย่างเช่นภาคกลางก็จะเป็นพ่อแก่แบบนี้ครับของอีสานเฮาก็จะเอิ้นว่าคายอ้อ
อ๋อครับ
ทุ่มทุนสร้างสิบล้านจริงไหมคะ
อีกประเด็นนะครับ อ่าบอสโจครับ อ่าเวลาน้องร้องเพลงบนหน้าเวที อ่าแล้วมีดราม่าเกิดขึ้นบอสโจมีวิธีรับมือ ยังไงฮะ
อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าเวลาน้องขึ้นขึ้นเวทีร้องเพลงหน้าเวที
น้องอุ๋งอิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าบอสโจแล้วจังหวะนั้นมันมีดราม่าขึ้นมาบอสโจมีวิธีรับมือยังไงฮะ
ก็ลงมาบอกลูกครับว่า สิ่งไหนที่ปล่อยผ่านก็คือปล่อยผ่าน
อืม
เราก็อย่าเก็บอย่าเก็บมาคิดเพราะว่ามันก็มีนานาจิตตังครับมีคนรักมีคนชอบมีคนไม่ชอบนะครับฉะนั้นก็คือยึดในสิ่งที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เราคิดดีทำดี เดี๋ยวสิ่งที่ดีๆตามมาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่ครับแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ขอถามน้องนิดนึงนะฮะ
ทุ่มทุนสร้างสิบล้านจริงไหมคะหนังเรื่องนี้
อ่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องแรกของน้องที่เล่นเล่นหนังนะฮะรู้สึกตื่นเต้นไหมการที่จะเป็นนางเอกของเรื่อง
จ้ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
แล้วก็ดีใจนำพ่อนำที่เฮ็ดตามความฝัน
อืมคิดว่า เราเราเรามั่นใจประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ในการเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องนี้
อันนี้ก็ขึ้นกับผู้ประพันธ์เลยจ้ะ กับผู้
คุณพ่อให้คุณคุณพ่อคุณพ่อโจให้ให้อะไร
กำกับ
ความรู้อะไรเกี่ยวกับเราบ้างในการจะอยู่หน้ากล้องอะไรประมาณนี้ฮะ
ก็คือที่แรกอะหนูเข้ามาหนูบ่รู้เลยว่าหน้ากล้องมันเป็นจั่งใด ก็ได้คำปรึกษาจากพ่อแล้วก็พี่พี่ที่เพิ่นผ่านสื่อมาค่ะ
ครับ คุณพ่อแนะนำอะไรน้องมาฮะเกี่ยวกับเวลาจะเล่นหนัง
หลายสิ่งหลายอย่างครับที่ เรานะครับพ่อลูกได้ผ่าน หลายเรื่องราวเกี่ยวกับคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์บ้างคอมเมนต์ในทางที่ลบบ้าง
ครับ
หรือที่เรียกว่าดราม่าบ้างแล้วก็ก้าวข้ามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับจะต้องนะครับขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจ กำลังใจนะครับเราพยายามที่จะนะครับ ว่าว่าว่าตอบโต้เนาะนะครับว่าตอบโต้ในทางที่ที่ที่โต้เถียงเราก็น้อมรับคำปรับปรุงด้วยความเต็มใจนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
อ่าพระเอกนางเอก
บอสโจครับสอบถามนะครับอยากรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครบรสไหมครับ นอกจากคำว่าลี้ลับแล้วจะมีตลกอะไรอย่างนี้ให้พวกเราดู
โอ้ผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมจัดให้เต็มนะครับครบอรรถรสครบอรรถรสเลยนะครับเพราะว่าสิเป็นยูทูบเบอร์เพื่อนพ้องน้องพี่อีสานอีสานเฮาสายห้ามาหมดเลยครับแทบแทบทุกคนในภาคอีสานเลยนะครับ
ครับ
ห้าคือห้ามวลคือมวลโศกเศร้าคือโศกเศร้านะครับส่วนเรื่องนะครับความรักหรือ แบบตื่นเต้นน่าระทึกมีในเรื่องนี้นะครับครบอรรถรสครับ
อยากให้พัฒนาอธิบาย character ของเขานิดนึงว่า character เขาเป็นอะไรยังไง
อันนี้คือพระเอกนะครับ
อ่าเพลงขึ้นมาลูก
ท่านพี่อ๊อฟศิลพล
อ่า
ผมเลือกคนนี้ก็เพราะคือได้คุยกับผู้กำกับ นะครับคือน้องตอนนี้ก็คือกำลังมา ครับแล้วก็น้องเป็นหน้าที่จับตาแล้วก็มีความสามารถ ที่เรามองว่ามันเข้ากับบท เข้ากับตัวหลักๆของที่เราดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็ร้องลำได้แล้วก็บอกอีสานได้นะครับแล้วก็น้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมสีแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็น้องฝากฝังมาตั้งแต่วันแรกน้องเคารพแล้วก็นับถือศรัทธาเราด้วยเราก็ เห็นความสามารถของน้องด้วยมีความโดดเด่น มันเข้ากับบทมากก็เลยต้องเป็นเคาะให้เป็นออฟสุรพลคนนี้ครับ
อ่าส่วนน้องเบลล่ะคะน้องเบลน้องเบล
ส่วนน้องเบลนะครับ
น้องเบลเชิญข้างหน้าหน่อยลูกมามามา
น้องเบลนิพาดา